มาแล้วครับ เปิดมาอีเวนต์ศูนย์แปดศูนย์ครับ หรือเรื่องไหมวะกูว่าอีเวนต์แหละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แม่มดซีซั่นสองซีซั่นดี part สองอีกลู แล้วก็เอ็กซ์เทร อุ้ยเยเอ็ดกันดั้มเอช ศูนย์แปดทีมอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร กูไม่เดือดร้อนเพราะว่ากันดั้มเอ็กอีกนานก็จะมา แต่ไม่เป็นไร กูเก็บเพชรละ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะคาริบานยูอาร์ <laughs> กูว่ากูโดนแล้วล่ะ อ่ะ ส่วนไอ้ซีเดสภาคสอง part สอง part สองผิด แสดงว่าแสดงว่า Destiny ยู อาร์ มาแล้วล่ะ มีเป็นความเป็นไปได้สูงว่า Strike Freedom ก็น่าจะรี rerun รอบนี้ด้วย ออกตัว limit มาทีขนาดนี้จะไปหาเพชรมาจากไหนมาเปิดทันกัน ผมขอแนะนำร้าน Elastic Shop ที่รับเติมเกมทั้ง พี ซี และ mobile ในราคาถูก สบายกระเป๋า แถมยังรวดเร็วและปลอดภัย จดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมายเรียบร้อย การันตีจากผู้เข้าใช้บริการกว่าแสนคน ซึ่งตอนนี้ร้านก็ได้เปิดรับเติมเกม SD Gundam G Generation Eternal แล้ว มีแพ็กเกจดีๆมากมายให้เลือกเติม ของแท้ร้านโลโก้ต้องเป็นสีเหลือง ต้องร้าน Elastic Shop เท่านั้น สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในช่วงพูดคุยเกี่ยวกับข่าวข่าวของ SD Gundam G Generation Eternal นะครับ ก็มีคนอยากจะให้สรุปรวบยอดนะครับว่าใน roadmap ใหม่ล่าสุดสิ้นปีของปี สองพันยี่สิบห้า ในต้นปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรดักรอเราอยู่นะครับ ซึ่งการสรุปไลฟ์จะเน้นแต่หัวข้อเป็นหลักนะครับ อาจจะไม่ได้ลงลึก ยังไงก็จะเอาให้สรุปรวบยอดแล้วก็รวบรัดที่สุดนะครับ งั้นก็มาพูดถึงไฮไลท์ของ roadmap นี้กันก่อนเลยสำหรับตู้กาชาที่จะมาในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมหรือสิ้นปีนี้ โดยตัวแรกนั้นก็จะเป็นกันดั้มคาลิบานเวอร์ชัน Final Battle ระดับ อี เอ็กซ์ นะครับ ขับโดย Suletta Mercury ก็ตัวที่สอง Destiny Gundam อี เอ็กซ์ ขับโดยชินอาสกะ แต่สำหรับในด้านสายหรือว่าความสามารถในตัวไลท์ยังไม่มีการบอกอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอีกที ในตอนที่ตู้กาชานั้นกำลังจะมาและเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ มีการนำตัว ยู อาร์ Limited อีกตัวหนึ่งที่เคยเข้าตู้มาแล้วครับมา rerun อีกครั้งหนึ่งอย่าง Strike Freedom ระดับ อี เอ็กซ์ ของคิระยามาโตะซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองของการ rerun ตัว ยู อาร์ Limited นะครับ เพราะว่าตัวแรกเนี่ยที่เคย rerun ไปแล้วก็คือ จี ศูนย์ สอง อี เอ็กซ์ ที่เป็น ยู อาร์ Limited กับเพิ่มความสามารถ buff อะไรให้ด้วย แต่สำหรับ Strike Freedom คงคิดว่าไม่น่าจะมีความสามารถอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่เดิมเนี่ยมันก็เป็นตัวที่อยู่มาตั้งแต่ต้นเกมก็ยังเก่งอยู่ไปจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็มาพูดถึง supporter ใหม่ ซึ่งเป็นทาเลียกาลาดิสพร้อมกับยานมิเนอร์ว่าเช่นเดียวกันก็คือต้องรอวันที่ตู้กาชาบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะบวกอะไร แต่ถ้าให้เดาเล่นๆเนี่ยก็คงน่าจะบวกเกี่ยวกับภาค Seed Destiny ไม่ก็แท็กซาฟสักอย่างหนึ่ง แต่ในเมื่อ Strike Freedom กลับมา rerun แล้ว มีหรือที่ supporter จะไม่กลับมา rerun ด้วย แน่นอนครับ ยาน Eternal พร้อมกับลักคายก็กลับมาให้ rerun เหมือนกัน ถือว่าเป็นตู้กาชาที่ค่อนข้างโหดมากๆ ไม่ว่าจะทั้งหุ่นนักบินยาน supporter ลำใหม่ รวมไปถึง rerun ตัวหุ่นและยาน limited ที่อยู่ตั้งแต่ต้นเกมก็ยังเก่งจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเท่านี้ก็หมดสำหรับรายละเอียดตู้กาชาวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ ทีนี้ก็ มาพูดถึง roadmap กันดีกว่า จะมีการอัปเดตเนื้อเรื่องอ่ากันดั้มแม่มดจากดาวพุธ part สองพร้อมกับ Seed Destiny part สองแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่กำลังจะถึง หรือว่าวันที่ผมลงคลิปนี้นั่นแหละ ก็จะมีอีเวนต์เนื้อเรื่องเข้ามาแบบทันที เนื่องในโอกาสฉลองคริสต์มาสอย่าง Story Event ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ War in Pocket ก็จะมีกิมมิคพิเศษด้วย นั่นก็คือถ้าหากเราสามารถทำลายอ่า Dummy Balloon เนี่ย ก็จะสามารถเพิ่มการได้รับตัว medal จากในอีเวนต์เพิ่มเติมได้ด้วย และต่อจากนั้นก็จะเป็นการเพิ่มเนื้อหา main stage สองภาคหลัก อย่างกันดั้มแม่มดจากดาวพุธ part สองและกันดั้ม Seed Destiny part สองในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับตู้กาชาเลย แล้วเมื่อขึ้นปีใหม่เนี่ย มาจนถึงสิ้นเดือนมกราคม ก็จะมีการเพิ่ม Story Event ใหม่ อย่าง Gundam เอ็ม เอส Igloo ซึ่งก็จะเป็น Story Event ต่อจาก War in Pocket นั่นเอง แล้วในช่วงเวลาเดียวกันระหว่างปลายเดือนมกราคม จนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะมีการเพิ่มเนื้อเรื่อง Main Stage ใหม่อย่าง Gundam X part สอง ใครที่รอ ยู อาร์ X นี่ก็กำเพชรไว้ให้ดีๆนะครับ แต่เวลาเสียทรัพย์กันแล้ว แล้วต่อจากนั้นก็จะมี Story Event ถัดจาก เอ็ม เอส Igloo ในช่วงกลางจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ อย่าง Gundam Seed X S T จากเดิมที่มีเฉพาะตัว Super Hyperion เป็นหุ่น craft Ultimate ตอนนี้ก็น่าจะมี Hyperion พร้อมกับ Dreadnought เข้ามาในเกมให้ใช้กันในเกมแล้ว แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันปลายเดือนกุมภาไปจนถึงต้นเดือนมีนาคมเนี่ย ก็จะมีการเพิ่ม Main Stage ใหม่อย่าง Gundam Age ที่จะเป็นเนื้อเรื่องของฟริตกับอาเซบุก่อน ช่วงยุค Age หนึ่งกับ Age สองนั่นเอง เดี๋ยวอนาคตก็คงจะมีอัพเนื้อเรื่องของคิโอมาตามมาทีหลัง แล้วก็ถัดไปช่วงประมาณกลางเดือนจนถึงปลายเดือนมีนาคม ก็จะมี Story Event ถัดจาก Seed X T เป็นกันดั้มศูนย์แปดทีมนี่ก็ได้สุดท้ายที่ประกาศออกมาใน roadmap นี้แล้วนะครับ ก็สรุปนะครับ ถ้ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็จะมีซีรีส์ใหม่ที่เข้ามาทั้งใน Main Stage และ Story Event แบ่งกันคนละ สี่ ภาค รวมกันเป็นทั้งหมด แปด ภาค ยกเว้นเพียงแต่ช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยจะเข้ามาพร้อมกัน สอง ภาค ทีนี้ก็มาดูรายละเอียดที่เหลือที่จะอัปเดตในอนาคตนะครับ ก็จะมีอีเวนต์ Fierce Enemy อันใหม่ที่ให้ไปล่าตัว Zack Warrior Light Concert Type พร้อมกับนักบินมีอาแคมเบลในวันที่ สามสิบเอ็ด ก็มาพร้อมกับเนื้อเรื่อง Seed Destiny Part สอง นั่นเอง แล้วก็ยังมีการเพิ่มด่านอัปเกรดของต่างๆ ที่เราต้องไปฟาร์มไม่ว่าจะทั้งตัง อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้ ก็จากเดิมมีแค่เลเวลห้า ตอนนี้ก็เพิ่มเป็นเลเวลหกแล้ว ก็จะอัปเดตพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ แล้วก็ยังมีประกาศคอนเทนต์ใหม่ที่เรายังไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่าให้ทำอะไรหรือว่าเกี่ยวกับอะไร ชื่อว่า Instructor Challenge แม้แต่รายละเอียดกำหนดการวันที่ที่มาก็ยังไม่ได้บอกชัดเจน แล้วก็จะมีการนำเนื้อเรื่องที่เคยเป็น Story Event ที่ผ่านมาอย่าง Stardust Memory Part สอง พร้อมกับกันดั้ม Iron Blood Gecko เข้ามาเป็นด่านที่สามารถเล่นย้อนหลังได้ใน History Stage นะครับ ก็จะอัปเดตอีกทีหนึ่งในช่วงประมาณกลางจนถึงปลายเดือนของมกราคมปีหน้า แล้วก็อย่างต่อมาครับ ตอนนี้Bandai ก็ได้ทำการเพิ่ม web store สำหรับ SD Gundam G Generation Eternal เป็นของตัวเองแล้ว ก็เอาง่ายๆก็คือเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับในการเติมของเกมนี้ ซึ่งปกติถ้าเติมเองเนี่ยมันก็จะได้เพชรตามจำนวนยอด แต่ถ้าหากเติมใน web store ของ Bandai เองเนี่ยก็อาจจะมีแถมเพชรให้เพิ่มเล็กๆน้อยๆ เป็นโปรโมชั่นพิเศษ เพียงแค่คุณผูก ไอ ดี Bandai Namco กับ ไอ ดี ของเกมเรา แล้วก็เข้าเว็บ store ของตัวเกม SD Gundam G Generation Eternal พร้อมกับล็อกอิน Bandai Namco ที่ผูกเอาไว้ เท่านี้ก็จะสามารถเข้าไปซื้อได้แล้วแต่คนคงจะมองว่าเฮ้ยฉันเป็นผู้เล่นสายฟรี ตัวนี้จะไม่ต้องสนใจก็ได้ ถ้าคุณทำการผูก Bandai Namco ไอ ดี พร้อมกับเว็บ store แล้วเนี่ย คุณสามารถเข้าไปรับ สามพัน เพชรได้จากตัวเว็บฟรีๆเลย ฟังดีๆนะครับ แจกฟรีก็จริงแต่ว่าคุณต้องล็อกอิน แล้วก็ผูก ไอ ดี อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปกดรับในเว็บ สามารถรับ สามพัน เพชรนี้ได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ผมลงคลิปเช่นเดียวกัน ที่เหลือก็จะเป็นแคมเปญสำหรับช่วงปีใหม่ โดยอย่างแรกก็แคมเปญเปิดตู้ ห้าสิบ ไข พร้อมการันตีหุ่น ยู อาร์ หนึ่ง ตัว ซึ่งก็น่าจะการันตีหุ่น ยู อาร์ ที่ไม่ใช่ตัว Limited เช่นเคย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นอีกตู้หนึ่งที่แยกออกมาตู้ฟรีสามารถเลือกหุ่นอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในภาพนี้กดเลือกได้เลยจาก สิบ ไข แต่ว่าจะสามารถรับได้อีกทีหนึ่งวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับ ก็จะเป็นตู้ช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง ปีหน้าเลย แล้วก็ตลอดระยะเวลาในช่วงปีใหม่เนี่ยถ้าหากล็อกอินครบ เจ็ด วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ เจ็ด ปีหน้าก็รับไปทันที สามพัน เพชร แล้วก็ต่อมาจะมี Partner Mission ที่ถ้าหากเคลียร์ภารกิจทั้งหมดช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนเนี่ยก็จะได้รับ เอส พี แล้วก็รวมไปถึง เอส เอส พี ที่เป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาพร้อมกับรับไปอีก สามพัน เพชร สิ้นปีนี้มีแจกตั้ง เก้าพัน เพชรนะแล้วก็ภารกิจปีใหม่อีกอันหนึ่งที่จะเป็นการแจก เอส เอส อาร์ Gundam Aerial พร้อมกับของให้ Limit Break เป็นที่เรียบร้อย ก็ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนถึง สามสิบเอ็ด เดือนมกราปีหน้าเลย แล้วก็สุดท้ายครับ ทีมงานก็ได้ฝากอีกทีนึงว่าช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยซึ่งเป็นช่วงเปิดเกมใหม่ๆ ก็จะมีเอ่อ meeting สำหรับคนที่อยู่ญี่ปุ่นให้ไปสังสรรค์กัน แต่ว่าคนที่อยู่นอกเกาะก็สามารถทราบรายละเอียดข่าวของงานได้ จากการที่จะมีการประกาศ roadmap เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีของเกม SD Gundam G Generation Eternal ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปีหน้าเวลา หกโมงเย็นบ้านเรานะครับ ประกาศ roadmap ของสิ้นปีนี้เสร็จเนี่ยก็เตรียมประกาศ roadmap ของปีหน้าทันทีเลย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดที่ประกาศใน roadmap ของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันใหม่ในปีหน้านะครับ ก็จะเป็นสรุปรวบยอดให้สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ว่างมาดู live stream หรืออาจจะไม่มีเวลามากพอที่จะมานั่งดูไลฟ์เป็นชั่วโมงได้ ผมก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็แค่มารอดูกันว่าตู้กาชาไม่ว่าทั้งคาลิบานหรือว่าเลสตินี่ที่กำลังจะมาในสิ้นเดือนนี้ หรือตัวอื่นที่จะมาในภายหลังเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างรวมไปถึง roadmap ของปีหน้าด้วยว่าครบรอบหนึ่งปีเนี่ยมันจะตัดเต็มยิ่งกว่านี้ขนาดไหน ก็ต้องรอติดตามชมกันละครับ ไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ